สี่สิบห้าสี่สิบห้าก็ได้ปะ มาฮะ ฮะ
Robotic, hypnotic, robotic, rock your body, hypnotic.
อ่าแล้วครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกมโชคลาภคูณสองครับผม ชนะเงินรางวัลที่สูงสุดถึงหนึ่งแสนคูณในระหว่างการหมุนฟรีพร้อมเพานะครับผมมาวันนี้เรามาทุนที่ พันบาทหนึ่งพันบาทนะครับผมเริ่มไปที่สักสี่สิบห้าสี่สิบห้าก็ได้ปะ มาฮะ ฮะ เร็วไปเปล่าเก้าร้อยโอเคเพิ่ม bet เลยถ้างั้นอะ เออเพิ่ม bet เลย เพิ่ม bet เลยเพิ่ม bet เลยเว้ย สี่พันโอเคโอเค ไป อุ้ยไปมาอุ้ย เฮ้ยมันใช่ปะเนี่ย เฮ้ยมันใช่ปะเนี่ย มันใช่ปะเนี่ยเฮ้ย โอ้โห มาทีทีอย่างนี้ชอบ ชอบเลยถ้ามาทีทีอย่างเงี้ย มาทีทีอย่างเงี้ยคือชอบเว้ยคือชอบเลย เออสี่พันแปด ไปครับผม ไปฮะ ไปฮะ เออวายมารัวๆเว้ยวายมารัวๆเลยเว้ย ไปดิ เออ เจ็ดพัน สวย ขออนุญาตขยับไปเลยไป ไม่มาพอขยับไปปุ๊บไม่มาเลย พอเล่นไปสูงๆมาก็อืมนึกว่าจะไม่มาเออนึกว่าจะไม่มา เออรับไปที่ครับผม หกพันสามโอเค คือคือแบบว่าสเก็ตตรง scatter ไม่เข้าให้หน่อยเหรอคือแต่แต่แตกนอกอย่างเดียวเลย คือแต่แตกนอกอย่างเดียวเลย แล้วรับไปเต็มๆอยู่ที่เก้าพันหกนะครับผมโอเคไปครับผม อืมเบ้าจัด อืมตบมือแปะแปะแปะไอ้ตรงนั้นนะตบมือแปะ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  ส่วนกูอิ่มอิ่มไงเอออิ่มไงอิ่มจัดด้วยหกพันสวย โอเคแตะแสะเลยไหมล่ะแตะแสะเลยไหมล่ะ เออเข้าแล้วเว้ย อืม แมงหลอก แมงหลอก เออ แม่ง scatter ไม่เข้าในก็แตกนอกแม่งเลยกันแตกในไม่ได้หกพันโอเค อืมมาเย้าเอ๊บเลย แม่งหลอกเนี้ย แม่งหลอกหลอกเก่งชิบหาย เราไปเต็มๆนะครับผมอยู่ที่ อืมหกพันโอเค ขออนุญาตเพิ่มเบ็ดเป็น สองร้อยเลยนะผมสองร้อยสี่สิบโอเค มา อืมเกือบเต็มกราฟ เกือบเต็มกราฟ มาฟักโตถึงหมื่นดีครับโอ้โหหมื่นเลยหมื่นแล้ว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  เรารับเต็มเต็มอยู่ที่หมื่นเจ็ดโอเค โอเค แสนพอแต่แสนพอเลย นั่นแหละมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ นะครับผม แล้วรับไปเต็มๆนะครับผมอยู่ที่ หมื่นห้าโอเค ไปครับผม ขาดหมื่นหนึ่ง ขาดหมื่นหนึ่ง อืมนี่ไงหมื่นหนึ่งละรับเต็ม อืมหมื่นสองสวยสวยสวย อ่ะแถมให้อีกห้าสองที่ไปสองที่ อืม เหมือนมีหวังแต่ก็ไม่มี ไปทีสุดท้าย โอเคพอเลิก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 เลยเลิก ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เอาไว้เจอกันครับผมหมื่นหกโอเคแตกแสนเว้ย เชโต